สวัสดีครับเพื่อนๆชาว OKD นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ หรือมหาชัยนะครับ ก็ถ้ามหาชัยจะนึกถึงใครไม่ได้ก็จะนึกถึงตำนานที่ยังอยู่คู่กับวงการรถ drag อยู่ทุกวันนี้ฮะก็คือโรงกลึงช่างแดงมหาชัยนะครับ วันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ธันวาที่จะมาถึงนี้เป็นงาน เอ็น จี โอ งานใหญ่นะครับที่บุรีรัมย์ซึ่งช่างแดงก็จะทำรถลงแข่งด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือโอกาสเปิดตัวกับโช้ครถ drag นะครับสเปคพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดู นี่เลยความยาว สามหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็น Pro One นะครับ สามจุดนะครับ ปรับ compression ได้ ปรับ rebound ได้
มีสีสันบ้างไหม
อ๋อนี่ไงสปริงเหลืองแหวนแดง
โอ้โหเออ
บาวแดง แต่ตัวเนี้ยจะเปิดตัวในงานบุรีรัมย์นี้ด้วยไงเดี๋ยวผมจะพามาทำด้วย
ได้ อยากได้อย่างเงี้ย สีเหลืองดำอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวปากแดงอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ทำนี้มาเป็นสองแปดให้ผมนะ
ได้ครับ ตอนนี้แดงเที่ยว ถอดง่ายอยู่รุ่นนี้แดง
ง่ายอยู่ง่ายอยู่พี่
พอมีสีสันนะ
ได้จะเป็นสีสันเลย
เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกทีวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ที่บุรีรัมย์กันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนรอติดตามชมตอนต่อไปขอบคุณครับ
เลยอ่ะ